ขอบคุณพระเจ้าและสวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับ ผมมีชื่อว่า Sakor เป็นสมาชิกในโบสถ์เมตตากรุณาในพระคริสต์จังหวัดพระศรีหนุ ครับผมมีความชื่นชมยินดีอย่างมากที่พระเจ้าได้อวยพรให้ผมได้มีโอกาสได้เข้าร่วมในงานฟื้นฟูกับคุณแม่เดโบราและอาจารย์ดาเนียลที่กรุงพนมเปญ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆผมจำได้ว่าวันที่ 3 ที่เป็นวันเสาร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนั้นในขณะที่คุณแม่กำลังเทศนาอยู่ คุณแม่ท่านก็แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าคุณแม่ก็มีเดินผ่านเดินขึ้นเดินลงผ่านหน้าผม แล้วตอนที่คุณแม่พูดเกี่ยวกับว่าแล้วใครที่รู้จักและเข้าใจพี่น้องดีที่สุดแล้วคุณแม่ก็ชี้มาที่ผมแล้วก็ให้ผมออกไปยืนข้างหน้ายืนอยู่กับคุณแม่ครับ แล้วต่อมาอีกท่านก็ถามว่าใครที่เข้าใจจิตใจพี่น้องดีที่สุดผมก็ตอบว่าพระเยซูเข้าใจจิตใจเราดีที่สุดแล้วคุณแม่ก็ได้เรียกภรรยาของผมมาอีกคนนึงและภรรยาผมก็ออกมายืนข้างหน้ากับผม ตอนนั้นคุณแม่ถามว่าน้องรู้ใจสามีของน้องดีไหม รู้ใจ 100% ไหมและภรรยาผมก็ตอบว่ารู้ใจสามีไม่ได้ครบ 100% หรอกค่ะขอบคุณพระเจ้าแล้วตอนนั้นเองคุณแม่ก็ให้ผมไปยืนอยู่อีกที่หนึ่งแล้วท่านก็ได้วางมือเหนือผม แล้วตอนที่คุณแม่อธิษฐานให้ผม ผมมีความรู้สึกว่า มือคุณแม่หนักจริงๆ ตอนนั้นคุณแม่วางมือเหนือหัวผม ผมรู้สึกมือคุณแม่หนักหนักมากจนทำให้ผมล้มลงไป แล้วผมก็ล้มลงไปนอนที่พื้น ลงไปนอนอยู่บนพื้น แล้วผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง ตาของผมตาฝ่ายวิญญาณของผมผมได้เห็น เมฆสีดำเหมือนเป็นควันดำทึบ แบบบนภูเขาไฟพี่น้อง ใช่ครับควันดำนั่นน่ะเต็มตาผมไปหมดเลยผมมองอะไรไม่เห็นเลยผมมองอะไรไม่เห็นสักนิดเลยแล้ว ผ่านไปอีกแป๊บหนึ่ง ก็มีลมเป็นแบบลมพายุหมุนแรงมากแล้วลมพายุนั้นก็พัดเอาควันดำนั้นน่ะออกไปจากตาผมหมดเลย ตอนที่กลุ่มควันดำอ่ะถูกพัดออกจากตาของผมไปแล้วเนี่ยผมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเขายืนอยู่ตรงหน้าผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็มีเสียงหนึ่งบอกผมว่าเราเองคือพระเยซู แล้วผมก็ตกใจจริงๆตอนผมได้ยินพระนามพระองค์ผมตกใจผมกลัวผมเริ่มสั่น แล้วพระองค์ก็ได้หันหน้ามามองที่ผมแล้วผมก็เพ่งดูตาของพระองค์ผมเห็นพระพักตร์พระองค์ผมเห็นสายตาของพระองค์พระเนตรพระองค์มีน้ำตาคลอๆอยู่แล้วพระองค์มองผมด้วยความเมตตากรุณาแล้วผมตอนนั้นผมเหมือนถูกกระชากด้วยความรักของพระองค์ด้วยความเมตตาของพระองค์ ด้วยความโศกเศร้าของพระองค์ได้กระชากใจผมแล้วผมก็สั่นผมก็ได้ตื้นตันใจด้วยความรักของพระเจ้าแล้วผมก็ร้องไห้ด้วยเพราะว่าการกลับใจใหม่ของผมด้วยการกลับใจจากความบาปของผมผมก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกผมพูดไม่ออกเพราะว่าพระเจ้ารักผมมากเกินตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมีสันติสุขมากจริงๆเพราะว่าผมได้เห็นพระเจ้าโอ้ขอบคุณพระเจ้าจริงๆหลังจากที่ผมร้องไห้แล้วร้องไห้อีกภาพนั้นก็หายไป แล้วผมก็ได้ลุกขึ้นมาผมเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีครับพี่น้องชื่นชมยินดีตั้งแต่อาทิตย์ก่อนจนถึงอาทิตย์นี้ก็ยังมีความชื่นชมยินดีที่พระองค์ได้จุดไฟในใจของผมให้ผมได้รักพระเจ้ามากกว่าเดิมแล้วผมก็อยากรับใช้พระเจ้ามากกว่าเดิมขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อสุพอลและคุณแม่เดโบราและอาจารย์ดาเนียลที่ได้จัดเตรียมงานฟื้นฟูนี้ขึ้นมา เป็นการอัศจรรย์จริงๆงานฟื้นฟูนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้าจริงๆขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ